สวัสดีครับมื้อนี้พ้อกับช่องโจ้โลกจำครับ มื้อนี้เราจะมาแบบว่าคอนเทนต์แบบว่าแบบใหม่คอนเทนต์แปลกๆครับมื้อนี้คนว่า คอนเทนต์แบบว่ากินทอดดอกคูณพะนะ บอกถามผู้เฒ่าเพิ่นว่าตะกี้เขาเจ้าเคยกินกับพริกกับน้ำปลากับแจ่วกับหยังกับว่าปลาทอดเรียกว่าผัดก็ได้ครับผัดดอกคูณครับ ดอกคูณก็สิเป็นดอกเหลืองๆกันล่ะทุกคนก็สิเคยเห็นกันครับอย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่องโจ้โลกจำนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งว่ามันสิกินได้อีหลีบ่มันสิเป็นรสชาติแบบใด ไปเบิ่งครับวิธีทำกันครับเพราะว่าหมู่บ้านไปกินน้ำเพิ่นมาแซ่บครับ ทอดดอกคูณครับไปเลยครับเจอกัน เราจะไปตามหาดอกคูณแล้วก่อนว่าต้นคูณอยู่ไสนะนี่ครับเขาก็ได้แล้วดอกดาวเรืองเฮา เดี๋ยวเก็บกันเลย นี่ครับก็สิได้มาเรียบร้อยครับเดี๋ยว ไปเบิ่งวิธีเฮ็ดของเฮาเลยครับ นี่ครับเฮาก็จะเอาแบบว่าออกมาเด็ดเนาะ เด็ดเลยครับว่ามาลงน้ำเลย นี่ครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะใส่ ดักมะเกลือไว้ เกลือแล้วก็จะว่า ขยำขยำสักหน่อย ครับแช่ไว้ประมาณสักสิบหรือยี่สิบนาทีประมาณนี้ครับให้แมงมันออกให้มันตายซุ่มดินมีแมง แล้วยังเอาไปทอด แล้วก็จะกินได้นะ นี่ครับ มักทิ้งไว้ก่อน นี่ครับก็จะแบบว่า เรียบร้อยแล้วแล้วก็สิทอด เห็นเขาเฮ็ดว่ามันกินได้นะ เฒ่ามันได้กินได้ก็สิลองเบิ่ง เบิ่งกันซิมจักบาด อืม ครับ ต้องรอให้มันแบบว่า ต้องเทิร์นไฟประมาณระยะนี้นะ ให้มันร้อนๆตะกัน ร้อนจังซี่เราก็เฮ็ดจั่งซี้ อืม นี่ ญาตินี่ครับนะ มาเบิ่งกันเลย เหงื่อสะเหงื่อใส่เหงื่อแตกเหงื่อแซนเลยเด้ยังไม่กินให้เบิ่งบัดนี้ เยี่ยม
อืมกินได้เฉย
อ่าโอเคครับกับแปลว่า คลิปนี้กินได้อีหลี ตามที่ในคลิปเขาเห็นแหละครับผู้ต่อคนบอกมา ผิดอย่างเดียวว่าลืมใส่ผงชูรสขาดบ่ได้ครับอิโนโมโตะอ่า จังพอกันแล้วก็ส่องโจโลกจำครับอย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ เขาครับเดี๋ยวเขาก็มีคอนเทนต์หยังบ่หลายครับเขาเอิ้นว่า ทอดทอดหรือผัดบุญนี่ทั้งทอดทั้งผัดครับ ดอกคูณ